สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์ซัดอัจฉริยะ อดีตผู้พิพากษาซัดเดือดอัจฉริยะ หลังเจอแขวะหลายรอบประเด็นคดีแตงโม นิดา นายชนบทสุประศรีอดีตผู้พิพากษาเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ออกมาเคลื่อนไหวถึงคดีแตงโมอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กกฎหมายชนบทถึงนายอัจฉริยะ ระบุว่า ด้วยความเคารพคุณอัจครับ คุณแขวะผมหลายรอบแล้ว วันนี้คุณเอ่ยชื่อผมตรงๆ ต่อหน้าสื่อมวลชน ว่าผมไปแย่งคดีคุณ แล้วคุณจะไปร้องมารยาททนายความต่อสภาทนายความ วันก่อนที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ผมเจอกับคุณ ผมถามคุณว่าคุณเล่นผมหลายดอกแล้วนะ คุณยังบอกว่าคุณล้อเล่นอยู่เลย ผมว่าผมต่อกรทางกฎหมายกับคุณอัจในฐานะทัดเทียมกับคุณดีกว่า เพราะผมก็เป็นประธานชมรมช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดี เช่นเดียวกับคุณที่เป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม คุณอาจจะมี เอฟ ซี เป็นล้านคน แต่ผมก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นทนายความทั่วประเทศเหมือนกันครับ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานายอัจฉริยะ ได้ออกรายการโหนกระแส บางช่วงเผยว่าหลังจากแม่แตงโมมีการเซ็นหนังสือมอบอำนาจให้ตน ได้มีการพาสสเต้พร้อมพวก มีอาจารย์ชนบทสุประศรี อดีตผู้พิพากษาร่วมอยู่ด้วย ไปที่เซฟเฮาส์เพื่อมีการเปิดหลักฐานให้ดูร่วมกัน จำลองเหตุการณ์แตงโมตกท้ายเรือไม่ได้ อย่างที่แซนพูด และเราก็เปิดวิดีโอหลักฐานสำคัญให้ดู ซึ่งบ้านหลังนั้นเราไม่ได้มีการติดกล้องบันทึกเสียงไว้ เราก็รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน เราได้ยินประโยคนึงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจารย์ชนบทก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย ก็ไปดื่มเบียร์สองขวด ไม่ดูอะไรก็กลับบ้าน ไม่ถึง ยี่สิบ นาที ก็กลับบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ